ตัวนี้นะคะ ช่องใส่ถ่านนะคะ จะอยู่ทางด้านล่าง ตรงนี้เลย Open แบบ เราก็เปิดตรงนี้ แล้วก็ใส่ถ่านลงไป กดลงไปนิดนึงนะคะ ให้เขาไฟเข้าหน่อย เรียบร้อยตรงนี้ใส่ฟิล์มทางด้านล่างนะคะ เปิด Open ตรงปุ่มแดง เวลาใส่ฟิล์มเราก็ อันนี้ไม่ได้ใส่ไปให้ดูนะคะ พอดีฟิล์มหมด ใส่ไปตรงนี้ พาดหางฟิล์มไป ฟิล์มเขาก็จะ run เดี๋ยว แล้วก็ปิดฝา ฟิล์มเขาก็จะมีเสียง run พอเราก็กดถ่าย เปิดหน้าเลนส์ทางด้านหน้านะคะ เราก็กดถ่าย พอกดถ่ายไปหนึ่งรูป เรากดถ่ายไปสักสองรูปนะคะ ฟิล์มจะ run ไปที่เลข 1 ตัวนี้เปิดวิธีการเปิดปิดคือเปิดทางด้านหน้านะคะ กด ตัวนี้เขาจะมีโหมดเปิดปิดแฟลช อันนี้บังคับปิดแฟลชนะคะ แล้วก็จะเป็นแฟลชแก้ตาแดง อันนี้แฟลชตอนกลางคืนนะคะ ตรงนี้จะเป็นโหมดแก้ตาแดง ถ้าเราไม่ชอบเราก็ปิดได้ อันนี้เป็นแฟลชธรรมดา ส่วนตรงนี้ช่องมองนะคะ เราจะมองได้แบบปกติก็ได้ ส่วนมองทางด้านบน อย่างเช่นเราถ่ายอะไรต่ำๆอย่างเงี้ย เราขี้เกียจก้มลงไปมองส่องตรงนี้ เราก็เปิดช่องตรงนี้เลย แล้วเราก็เล็งไปที่ตรงนี้นะคะ เราจะเห็นเป็นวิว อันนี้เราก็ปิด มองช่องปกติได้เลย ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มซูม แฟลชเขาก็ขยับตามแบบนี้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นโหมดถ่ายวิว กดไปจะชัดทั้งภาพนะคะ อันนี้ก็เป็นโหมดถ่ายภาพต่อเนื่อง ก็คือเรากดแช่ไปได้เลย กล้องจะจับโฟกัส โดยไม่ต้องยกนิ้วเลยนะคะ ปกติถ้าไม่มีโหมดถ่ายภาพต่อเนื่อง เราก็ต้องกดกดกดยกนิ้วไปเรื่อยๆ ส่วนปุ่มเล็กๆตรงนี้เป็นปุ่มกรอฟิล์มกลับนะคะ เอาไว้กรอตอนที่เราอยากให้เขากรอกลับเอง เราก็กดตรงนี้ แต่ปกติเขาจะเวลาถ่ายหมดม้วนเขาก็จะกรอกลับให้เองอยู่แล้ว อันนี้เราบังคับกรอกลับ ส่วนตรงนี้เป็นปุ่มปรับตามค่าสายตานะคะ สายตาสั้น สายตายาว เราดันตรงนี้ไปตามชัดเบอร์ ตามช่องมอง ส่วนพวกนี้จะเป็นแคปชั่นนะคะ อันนี้จะเป็นแคปชั่น โค้ดจะอยู่ทางด้านล่าง C1 C2 ก็ตามนั้นเลย ส่วนนี้เป็นวันที่นะคะ ถ้าเราไม่ชอบ อันนี้เราก็ปิดไว้ ปุ่มเล็กๆตรงนี้จะเป็นเปลี่ยนตัวเลขนะคะ วันเดือนปี ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือปิดไว้ โอเค ตรงนี้จะเป็นตั้งเวลาถ่ายภาพนะคะ เรากดแบบนี้ เขาจะจับเวลา 10 วิ ถ้าไม่ตั้งเราก็ปิดไปอย่างนี้นะคะ